นี่มาอันลิ้นไม้เฮานะ เฮาเผาสุกแล้วเนาะเฮามาล้างมันนี่ล้างอันเปื้ออันดำๆนี่ออกคันถ้าเฮาจะซุปเฮาจะเฮ็ด ตอนแลบๆ
ทักทายสบายดีและสวัสดีให้พี่น้องเมื่อสุคนเนาะสบายดีตอนอันสายๆนะแต่ก็มื้อนี้ก็สิครึ้มๆฝนได้คือฝนอยู่ตกมื้อนี้แป้งสิพาให้พี่น้องไปหาขุดจิล้อเนาะจิล้ออยู่ตะพูอยู่ทงนาบ้านจมหาด มื้อนี้ก็แป้งก็มาหน้ากับแม่คือเก่าแล้วเนาะมาสองคนว่าจะไปขุดจิล้อแล้วมาเฮ็ดกินอยู่เถงนี่เพื่อแม่อันทาอยู่เถงนี่เนาะเดี๋ยวค่อยไปขุดกับเขาแม่โก้นี่ก็โง่กะผู้เหลวเลยนะฮะกินหญ้าอยู่ น่ะโง่เขานะกินหญ้าอยู่ อุปกรณ์เฮาไปก็มีอันข้องกับเสมแหล้วเนาะ สองอย่าง เดี๋ยวเฮาออกไปทางโลงผู้ไปเสื้อเขา แมโก้เพิ่นแล้วกับลูกเพิ่น มื้อนี้ก็ครึ้มฝนด้วยนะคือฝนอยู่ตกนะจักเฮาไปขุดจิล้อแล้วละละฮอดสิเลอเนาะ ลงยางอยู่ป่าเขาไปละ เพราะว่าอยู่คันหน้าน่ะมาหญ้า น่ะแม่โกเพิ่นก็เนาะลูกเพิ่นย่างไปก่อนแล้วผู้ แม่นฮอดอัน หน้าไทยจมหาดแล้วปะนี้ เดี๋ยวเฮาก็ย่างไปตามหลังเขา แม่โกเจ้าขุดจิร้อยน่ะขุดมากินบ้านบ่ เออเมื่อบ้านอีเนาะ ขุดจิล้อได้แล้วก็เมื่อบ้านอีกับลูกเพิ่น ตอนนี้ก็ฝนก็ตกลงมาละ จิล้อเฮาถ้าได้จักโตเนาะจักเฮาละไปขุดฮอดซิเลอ ว่าอันละได้อยู่บ่จิโลกะ ตอนนี้ฝนฝนก็ตกลงมาแล้วเนาะ จักเฮาละเฮ็ดนั่นเลย เพราะว่าจิโลเฮาก็ยังไม่ทันได้อยู่ พี่ก็ไปหาลบอยู่เถียงเขาไทจอมหาดนั่นล่ะนี่อันนี้แม่นอันนี้แม่นโขเนาะโขอันห้ามไป ห้ามไปบ้านจอมหาดนี่นะนี่ โขห้วยโค้ยได้เขาเอิ้นอันนี้นะ วิวโขก็จะสูงๆแน่นอนนะคะ อันนั้นก็จะแม้นห้วยโค้ยห้วยลงมาแต่สายหน้า โขนี่โข โขนี่แต่เขาเฮ็ดแต่หึงก็ได้โขได้ เพราะว่า โขโขใหญ่เนาะโขห้ามไปว่าจำหาด อันนี้แม่นฮอดทงนาหน้าไทยจมหาดเนี่ยนะฮะนี่ก็ทางลงเนาะทางวนวันวนวันอยู่ ตอนนี้ก็ผลผลก็ตกลงมาได้ เฮาฮอดทงนาไทยจมหาดแล้วเนาะ ทงนาไทยจมหาดหรือว่า หน้าไทยบ้านค่อยก็มี ปนเดี่ยวอยู่ เฮาละได้จิล้ออยู่บ่นอกมื้อนี้นะเนาะเพราะว่าฝนก็ตกลงมาแล้วตอนนี้นะ นี่ตอนนี้เฮามาลบอยู่เทงเขาหญ้าเนาะเทงเขาหญ้าลามก็คืออยู่อัน ทีละทงนาไทยจมหาด แบบคนเดียวอยู่นะ ฝนตกนี่ตอนนี้ฝนก็เอิ้นแล้วเฮาก็ได้ไปต่อได้ปะนี้นะ นะเฮาไปกะ ห้าคนมื้อนี้นะฮะนี่กะสาวป่า สาวป่ากะสาวมุกแน่แล้วก็แม่โก้แล้วก็ สาวแยะ <laughs> ไปสี่ห้าคนมานี่นะเดี๋ยวเราไปเบิ่งน้ำเดี๋ยวเนาะว่าอันสิละได้จิโลบ่เพราะว่าอัน เรา ขุดเลาะไปผู้เนาะเลาะไปหน้าไทยจอมหาด ไปหน้าแม่เฒ่าเจ้าบ่โก้ เลาะไปหน้าแม่เฒ่าอันเสาโก้เพิ่นเนาะเพราะว่าแม่โก้นะเพิ่นน่ะเป็นอันคนไทยจอมหาดแต่ว่ามาเอาอัน โผอยู่อันบ้านเวงนะ นี่ตอนนี้เราได้มาฮอดหน้าไทยจอมหาดแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาหาครูจิหลอเบิ่งก่อน เพราะว่าฝนก็ตกหากก็เอิ้นจักละมีหรือบ่ครูจิหลอกะ
ขุง
นะตอนนี้สปาเพิ่นกำลังขุดอยู่ คุงแล้วป่ะ อืมคุงแล้วเสื้อตัวแม่หรือตัวผู้
เหลือ ตัวแม่
ตัวแม่เนาะ ได้จักตัวแล้วป่ะจ้ะนะ
ได้สามตัวหนึ่ง
ได้สามตัวแล้ว นี่จิโร่นะ ได้ตัวผู้เนาะ น่ะจิโร่นะเนาะคุยตื้นก็ตื้นได้คุยเลิกก็เลิก อืม อืมตัวผู้ นี่กะพลก็กำลังยิบอยู่ คุยจิโร่กะคุยเลิกคุยตื้นเนาะ ตัวแม่ แต่ตัวแม่น่ะปีมันเล็บๆแบบนี้เนาะ ตอนนี้เราก็มาฮอดโคบ้านจมหาดอีเนาะ อันนี้แมนโคที่สองโคโคไปทางไปหน้าเขาอันนี้นะ ทางไปหน้าบ้านจมหาด อันนี้แมนไทยจมหาดเนาะ นี่ ตัวผู้อีละ หมานแต่ตัวผู้ ขาดตัวไหม
ค่อยในซับตลอดป่ะ นะฮะไขมันออกมาละ
ตอนนี้ก็ได้ฮอดเทงอันเมสโก้ได้นี่ เพราะว่าอยู่พีกะเนาะทงจอมหาดและมีแต่หน้าให้จอมหาดทั้งหมดอยู่พี่นะ ได้หลายเนาะป่าขุดเอาขุดเอาเนาะ
มีได้
นะหันหน้าเมสโก้กะ คืออันนั้นได้คือโห้ยโห้ยโค้ยนะฮิ นะโห้ยกะ นี่ก็แม่นแคมทงนาเลยเนาะนะฮะ บรรยากาศก็ดีดี นะค่ะสัญญาสโก้ก็อยู่เทิงเถียงพุ่นละ บ่อนหนังดินอีก นะฮะนั่นก็โห้ยน้ำโห้ย นะเฮาขึ้นกินน้ำอยู่เถียงเมสโก้นี่นะ กินยาแล้วบัดนี้เฮาก็ได้ไปต่อ ไปหาคุดต่อ นั่นน่ะไอ้เฮาย่างมาเบิ่งเขานะถ้าจมหายนอนฮะ อ้อได้ไหน เป็นเป็นมีดเยอะแก่แล้วก็ทมเขียวๆอยู่นะฮะ นะถ้าจมหายเนาะฮะจักเขาเสื้อเข้าไปเลยเนาะ เอานะ อ้อแล้วเยอะแก่แล้วกำลังสีเยอะเหลืองๆเนาะน่าถ้าจมหาดนะอ้อได้แต่ว่าเทว หน้าถ้าบ้านเวงนะถ้าละอ้อซำนี้ซาป่าเพิ่นว่าซ้อนสองตัว ซ้อนสองตัวบ่ป่ะ
อืม โหตัวนี้
อืม เสือป่าเพิ่นว่าซ้อนสอง
นี่ก็ตัวนี้
ตัวแม่ตัวแม่กับตัวผู้เนาะ
อืม
อยู่น้ำเดียวนะ นี่คุง จิโร่ฮะ นี่ตัวผู้อีกแล้วได้ อืมแล้วก็ได้ตัวแม่นี้เนาะ นี่เฮามาฮอดนี้กะเฮากะเยี่ยมเมอแล้วเนาะเพราะว่าอันบอนคุดจิโร่เฮาก็หมดแล้วคุดจิโร่ก็มีมีแน่เดี๋ยวเฮามาเยี่ยมเมืองจิโร่เลยว่าอันเพื่อได้หลายกว่าโกเยี่ยมดู
ได้สิบเจ็ดตัว
อืม จักโตนี่
สิบหก
สิบหกนะฮะ เพราะว่าคุดจิโร่ก็ไม่มีปกติมันน่ะจะหลายกว่านี้เนาะคุดจิโร่เฮานะ เจ้าเบิ่งดู เป็นแต่ได้หลายที่เราขุดเอาขุดเอา
อืม
จักโตนี่นะ
สิบห้า
สิบห้าโต
อืม หมดตัวไปได้
จิโร่เฮาก็ได้ซำนี้
มันเห็นอยู่ทางหลัง
มีแต่ผู้ได้สิบปลายโตน่ะมาเยี่ยมเมื่ออันคอยนะ ได้น้อยเดียวเมื่อก็กินกับแม่สองคน เมื่อเฮ็ดแจ่วกิน ขันโคเสมีพ่อได้น้อยเดียวนึง หลังจากที่เฮาขุดจิโร่ยาแล้วก็เฮาก็มาเอาผักเกษตรบัดนี้เนาะมาเอาผักเกษตรมากินกับ ป่นจิโร่นะ นี่เอาเอาอยู่หนองอยู่หนองท้ายจมหาบและอยู่กลางกลางเคิงทงหน้าตอนนี้เขากำลังเอาอยู่ อืมนะผักเกษตรนะ แซ่บได้ผักเกษตรนะเนาะ ได้หลายแล้วป้า
ทำนี้
ไปกำหนึ่ง
อืม
เอามากินกับป่นจีล้อเนาะ ก็ดึงเอาแบบนี้เลยเนาะ
อืม
เพราะว่า ย่านปี
ไม่ได้เอาไม่ได้ตกน้ำ
นะตอนนี้เฮาก็เอาผักเกษตรแล้วเนาะนี่น่ะนี่ ได้กำหนึ่ง วันนี้เฮาก็ซีเมอร์แบบนี้นะ นี่เฮามาเฮานี่เฮาเอามากระถินต่อนะฮะสาวมุกเพิ่นกำลัง ขึ้นแม่นอยู่ตะกกมากระถินพุ่นนะ หน่วยใหญ่ มากระถินพัน
พริกใหญ่เนาะ
แม่นละมากระถินพัน อืมน้ำมากระถินพันนะฮะหน่วยใหญ่พร้อม นี่มากระถินท่านนั้นได้หลายเติบเท่านี้เอาป่ะ ไป ไปวันนี้เราเอามากระถินแล้วเราก็สิได้เมื่อไปนี่นะ เฮาเมื่อหาเฮ็ดกินข้าวเทงนี่เนาะซ่อมเฮาเมื่อกะหาใส่จิล้อเฮ็ดกินอีกเฮาสิเฮ็ดป่นจิล้อกิน นี่ตอนนี้เฮามาฮอดเทงแล้วเดี๋ยวเฮามาอันใส่จิล้อก่อน จักโมงแล้วแม่เดี๋ยวนี้นะ ประมาณเดี๋ยวนี้ก็ประมาณบ่ายโมงเยอะเยอะเฮาสองโมงเลยเนาะ เพราะว่าตะเวนก็สีค้ำๆเนี่ยละ นะอันนี้คือผักเกษตรเฮา แล้วเฮาก็ได้ประมาณสิบปลายโตแล้วเนาะ แต่ว่าเฮามาเอ็ดอัน แจ่วกิน เอามาใส่อัน ออกก็เนาะ
สบายดี
นี่บัดนี้เฮามาโคจิล้อเลยเนาะเพราะว่าเครื่องเฮาปรุงแล้วแล้วเฮาเจอโหผักเทมแล้วก็มีมาคิดน้ำได้นะเฮาโคนี่นะ โหผักเทมแล้วก็เกลือแป้งโน่นะเฮาเสิร์ฟนี่เฮามาโคเลยบัดนี้ ตอนนี้ก็เยอะข้าวแห้งก็ได้ เพราะว่ากายโมงกายเวลาละ นะอันนี้ก็มาลินไม้เฮาเนาะเดี๋ยวเฮาโคจิโร่สุกแล้วก็เฮามาอันเผามานิดมาลินไม้กินกับป่นจิโร่อีนะฮิ มาลินไม้กะเขาป้าเฮอเนาะเขาปะเนเฮอนี่ เขาเฮอมากินกับป่นจิโร่นี่ละ มาเผามาลินไม้เนาะ มาลินไม้เฮาก็ขี้แห้วละ นี่มาอันลินไม้เฮานะ เฮาเผาสุกแล้วเนาะเฮามาล้างมันนี่ล้างอันเปื้ออันดำๆนี่ออก นี่เฮามาล้างออกแบบนี้เนาะ มาลินไม้นะกินกับ กินกับลาบเนาะกับลาบกับก้อยแซ่บ คือกินกับเจียวจีร้อยนะทื่อแล้วเนาะ เผานี่ออก
นี่เฮามาซอยแบบนี้เนาะเอามาซอยเป็น ซอยกินได้ละ เฮามาซอยให้เป็น ตอนเป็นตอนนะ เฮาเฮาไม่เยอะซุปเนาะเฮาก็เฮ็ดตอนใหญ่ๆแน่ คันถ้าเฮาจะซุปเฮาจะเฮ็ด ตอนแลบๆ เฮามาเฮ็ดแจ่วจิล้อเลยแบบนี้นะ จีล้อก็มาคิดเฮาจะเสิร์ฟพร้อมพร้อมเดี๋ยวเลยเนาะ มาเสิร์ฟเกลือแป้งโน่อีกก่อน เฮามาต่ำเลยแบบนี้ ในแจ่วจีล้อเฮาเนี่ยเดี๋ยวเฮามาควัดเชื่อถ้วย นี่เนาะอันกินฮะอันนี้แม่นมะลินไม้เนี่ยมะลินไม้เฮาผ่านประมาณ สองสองนิ้วนะคะ นี่ก็เจียวจิโร่เฮาก้อยน้ำเอาอันนี้แม่น ผักกระเสดเนาะผักกระเสดนี่แซ่บใช่คันกินกับแกงหน่อไม้แต่ว่าเฮาไม่ได้แกงหน่อไม้มื้อนี้นะ นี่ มาเด้อให้พี่น้องมาสุกคนมากินน้ำข้าวเทงน้ำเดียวนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นสองโมงก็ได้จะเฮาสามโมงแล้วเฮากินข้าวเทงกันนะฮะ คือแหละแซ่บอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเฮากินกายโมงกายเวลาละ มาเด้อมากินข้าวเทงน้ำเดียวเด้อบนมือสุกคน เจ้าจิโร่
มาเด้อกินข้าวเทงน้ำเดียวเด้อเจียวจีโลมาลินไม้พักกระเซก บ่ายสองโมงแล้วกินข้าวกะ แซ่บ เด้อ
อืม มาเล่นไหมก็
กินข้าวเที่ยงกันเด้อ
มาเล่นไหมกะขมแต่ว่าแซ่บเนาะ เพราะว่ากะนอนหายคือเก่าเนาะ นอนหายหลายมือแล้วยังไม่ทันมา ยังไม่ทันลงมา หาผักเกษตรเนาะ ผักนี่น้ำมันแล้วก็กรอบเนาะคนถ้ากินกับแกงหน่อไม้นะทื่อ
มาลินไม้หนึ่ง กับเจียวแซ่บ
น่ามากินไหมนะ
มันกับเจียวจีโลแซ่บนะ กินข้าวตอนบ่ายสองโมง
นี่ตอนนี้แป้งกับแม่ก็ได้กินข้าวยาแล้วเนาะนะฮะ มาดินไม้กับเมิดเจ้าจิล้อกับเมิดยังเหลือแต่ผักเกษตรเนี่ยเนาะ กะสำหรับ คลิปแป้งกะที่ขอจบเพียงส่ำนี้เนาะกะขอคมมกขอบเจอที่ติดตามและกะรับชมเดี๋ยวคลิปหน้าพอกันใหม่เด้อ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แป้งในเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบายเลย
บ๊ายบาย